สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขออนุญาตต้อนรับสู่การสัมมนาออนไลน์ในครั้งนี้นะครับ สำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาให้มุมมองนะครับเกี่ยวกับการลงทุนของกองทุนรวมนะครับในช่วงระยะเวลาถัดไปนะครับสำหรับในปีนี้เนี่ยเราทางพวกผู้จัดการกองทุนนะครับแล้วก็ทางบลจ.ที่อยู่ในตลาดทุกคนเนี่ยนะครับเราก็สังเกตเห็นอันหนึ่งว่ามีการลงทุนเนี่ยในสินทรัพย์ที่เป็นการลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศที่มากขึ้นนะครับแต่อย่าลืมนะครับและผมก็เน้นย้ำมาเสมอนะครับว่าการลงทุนที่ดีเนี่ยเราจะต้องมีการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ เพราะเหตุผลที่ว่าเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการกระจายในหลากหลายสินทรัพย์นะครับจะช่วยลดโอกาสนะครับที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับแล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีได้นะครับ เราลองมาดูนะครับว่าในระยะเวลาถัดไปในปีหน้านะครับตั้งแต่ตอนนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับถ้าดูภาพโดยรวมนะครับถ้าตาม ตามสไลด์ที่ผมได้ แสดงให้ทุกท่านดูนะครับช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะครับเปลี่ยนผ่านจากภาวะที่เราอยู่ในภาวะที่เรียกว่ามีการระบาดของโรคซึ่งในภาวะตอนนี้ก็จะเป็นภาวะที่มีการผ่อนคลายในนโยบายต่างๆมากมายนะครับเข้าไปสู่ภาวะที่เรียกว่าเป็นปกติมากขึ้น คล้ายๆกับเปลี่ยนฤดูครับเวลาเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอนมากขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเห็นก็คือว่าการลดขนาดหรือการเข้ามา ลดนโยบายการผ่อนคลายนะครับที่มีอยู่มากในช่วงที่ผ่านมาค่อยๆลดไปนะครับแต่การจะลดลงไปเนี่ยก็จะมีปัจจัยที่ทาง ผู้ออกนโยบายผู้ควบคุมต่างๆเนี่ยพยายามจะต้องคอยดูนะครับไม่ให้นโยบายที่ลดลงไปเนี่ยกระทบกระเทือนกับการฟื้นตัวที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับนอกจากโควิดนะครับที่อาจจะมีเรื่องของการกลายพันธุ์นะครับ ทางผู้ดูนโยบายต่างๆเนี่ยก็จะมีความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นมานะครับซึ่งเงินเฟ้อตรงนี้เนี่ยจะเกิดจากอะไรได้บ้างข้อหนึ่งนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของห่วงโซ่ของอุปทาน ห่วงโซ่ของการผลิตเนี่ยครับมันยังมีความติดขัดอยู่เนื่องจากว่าในบางประเทศเนี่ยการระบาดของโควิดยังคงมีอยู่ทำให้การส่งสินค้าระหว่างกันเนี่ยมีความติดขัดนะครับอันที่สองก็คือว่าในช่วงเวลาที่มีโควิดระบาดเนี่ยก็มีการ หยุดงานนะครับแล้วก็หลายๆคนก็จะได้มีเบี้ยนะครับยังชีพต่างๆเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่อยากจะกลับเข้ามาทำงานนะครับ รวมทั้งเรื่องของ น้ำมันนะครับที่ดูมีแรงกดดันมากขึ้น เหล่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้ ผู้ควบคุมนโยบายต่างๆเนี่ยเอามาพิจารณาว่าการจะผ่อนคลายขนาดไหนจะเป็นอย่างไรเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ทางผู้ประกอบผู้ออกนโยบายเนี่ย จะจะต้องพิจารณาอย่างมากนะครับ คราวนี้เนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านเราลองมาดูภาพถัดไปนะครับว่า ในมุมมองของผู้จัดการกองทุนมองอะไรบ้างนะครับภาพนี้จะเป็นภาพที่มองถึง ตัวเลขนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆประมาณสักเกือบสี่สิบปัจจัยได้นะครับก็ไล่มาตั้งแต่เรื่องของการ เรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะครับ ลงไปถึงเรื่องของ มูลค่าของตลาดและความรู้สึกของตลาดนะครับตลาดการลงทุนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างถ้าเราดูจาก ภาพทั้งหมดเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่าด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเกี่ยวข้องกับด้านสภาพเศรษฐกิจ โดยรวมก็จะดูไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราดูสังเกตดูนะครับในในช่องถัดไปที่เขียนว่า valuation หรือมูลค่าเนี่ย อาจจะดูเห็นตัวเลขว่ามันจะเป็นตัวเลขสีแดงๆนะครับแล้วลงมาถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมของตลาดต่างๆที่เรียกว่า market sentiment เนี่ยมันมีความเป็นสีเหลืองและออกเป็นส้มๆมากขึ้น มันสะท้อนภาพที่ว่าณวันนี้เนี่ยตัวเลขหลายๆอันเนี่ยสะท้อนถึงความ ระมัดระวังนะครับใน ของของตลาดมากขึ้นนะครับ ภาพนี้อาจจะอธิบายได้ง่ายขึ้นในภาพนี้ก็จะเป็นภาพของเชิงสรุปนะครับว่า เอ่อถ้าเราดูตัวเลขปัจจัยสี่สิบกว่าปัจจัยเมื่อกี้เนี่ยแล้วถ้าดูเป็นตัวเลขเชิง sentiment โดยรวมของผู้จัดการกองทุนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เราจะสังเกตเห็นนะครับด้านซ้ายสุดเนี่ยของเกรดมันจะเป็นเกรดสีแดงๆนะครับหมายถึงว่าความกังวลนะครับหรือว่าตลาดเนี่ยในแง่ของสินทรัพย์เสี่ยงไม่น่าจะเข้าไปเท่าไหร่ สีเหลืองๆเนี่ยจะมัดระมัดระวังสีเขียวเนี่ยจะบอกว่าดูเป็นเชิงบวกค่อนข้างมากนะครับถ้าเราสังเกตจากเดือนประมาณ เดือนเดือนก่อนหน้านะครับอันนี้ก็จะอาจจะถึงเดือน ตุลานะครับ สิงหามากันยามาตุลานะครับก็จะสังเกตเห็นภาพเนี่ยนะครับตลาดเนี่ย เริ่มหมุนจากมุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นเชิงเขาเรียกว่า กล้าได้กล้าเสียนะครับคือคือมีความกล้าเนี่ย โซนสีเขียวนะฮะมาโซนสีเหลืองมากขึ้นสะท้อนภาพของความระมัดระวังมากขึ้นนะครับและถ้าสะท้อนภาพในการเขาเรียกว่าการกระจายการลงทุนที่ดู ให้มีภาพของความสมดุลนะครับของความผันผวนเนี่ยก็จะสังเกตเห็นกราฟข้างล่างนะครับว่าการถือครองสินทรัพย์ที่ดูปลอดภัยเนี่ยก็ดูจะสูงขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่เกิดขึ้นมุมมองเนี้ยสะท้อนภาพเมื่อกี้นี้ตะกี้นี้เลยนะครับที่ผมได้ได้ได้เล่าให้กับ ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับว่า เนี่ยคือความกังวลที่มองไปข้างหน้าประมาณสักสามเดือนข้างหน้าว่าตลาดน่าจะมีความผันผวนมากขึ้นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงหรือการถ่ายโอนหรือการเปลี่ยนผ่านนะครับของนโยบายที่ ผ่อนคลายเข้าสู่นโยบายที่เป็นปกติมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับแล้วเราก็คาดว่า ในนอกจากสามเดือนข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าน่าจะทอดยาวไปถึงหกเดือนข้างหน้าด้วยเหมือนกันเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเฟดก็อาจจะยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ก็มีมุมมองของตลาดเหมือนกันว่า ในปีหน้าเนี่ยน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยถึงสองครั้งด้วยกันนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งถ้า ที่พวกเราอาจจะต้องคอยระมัดระวังในการลงทุนนะครับ เอาละเราพอเห็นภาพแล้วนะครับว่า การลงทุนดูเหมือนจะต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วเรายังจะต้องลงทุนอย่างไงยังลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงได้หรือเปล่านะครับหน้าถัดไปเนี่ยจะเป็นหน้าที่ผมจะแชร์ให้เห็นภาพนะครับ เราเริ่มจากข้างบนสุดนะครับแล้วหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับด้านบนสุดนี่คือจะด้านที่บอกว่าเป็นด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินสดนะครับเนื่องจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่เราก็คาดว่าน่าจะเป็นในทิศทางที่บวกบวกกับนโยบายของการผ่อนคลายต่างๆมุ่งเข้าสู่นโยบายที่ดูเป็นปกติมากขึ้นน่าอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลที่จัดการได้นะครับ นะครับถึงแม้ว่าจะดูมีปัจจัยความเสี่ยงต่างๆดังนั้นเนี่ยการถือครองเงินสดเนี่ยเราก็คิดว่า ไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็เลยมุมมองเชิงลบนะครับเมื่อเทียบในขณะที่มุ่งเข้ามาหาด้านตราสารหนี้ด้านขวานะครับหมุนลงมาเนี่ย ตราสารหนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทิศทางของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะมีอยู่นะครับดังนั้นในมุมของตราสารหนี้เองเนี่ยเราไม่ได้มีมุมมองเชิงบวกสักเท่าไหร่นะครับเพราะมันจะมีแรงกดดันของการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยแต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นตราสารหนี้ที่มีระยะยาวเนี่ยเป็น negative ไปเลยเพราะว่าถือครองก็จะไม่คุ้มเพราะว่าของใหม่จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าของเก่านะครับแต่ขณะตราสารหนี้ระยะสั้นภาครัฐก็อาจจะจำเป็นจะต้องมีอยู่ ในงานที่เป็นพวก corporate credit นะครับโดยปกติเนี่ย corporate credit เนี่ยนะครับก็จะ เนื่องจากเศรษฐกิจดีขึ้นก็จะมีมุมมองที่เป็นเชิงบวกอยู่นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเชิงของ ระยะเวลาการลงทุนนะครับ สำหรับทองนะครับมุมมองเชิงลบแน่ๆเพราะว่าดอกเบี้ยมีสิทธิ์ที่จะขึ้นได้นะครับน้ำมันมุมมองกลางๆถึงแม้ว่าช่วงนี้จะแพงนะครับแต่ในที่สุดเนี่ยเราคิดว่าพอผ่านพ้นช่วงฤดูหนาวเข้าไปเนี่ยราคาน้ำมันน่าจะ กลับมาสู่ระดับปกติ REIT นะครับพวกอสังหาริมทรัพย์ที่ออกมาเป็นกองต่างๆบางคนก็จะบอกว่าเออถ้าดอกเบี้ยขึ้น ก็อาจจะมีมุมมองเชิงลบแต่เราเชื่อว่า ไอ้การขึ้นของดอกเบี้ยเนี่ยได้ถูก price in คือได้ถูกรวมเข้าไปในมูลค่าณปัจจุบันแล้วเราก็เลยมองมุมมองเป็นกลางๆในขณะที่ equity หรือหุ้นเนี่ยนะครับเรามองค่อนข้างจะ positive อยู่ นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีความกังวลแบบหน้าแรกๆที่เราบอกมาก็ตามแต่เนื่องจากทิศทางมันฟื้นตัวนะครับ ก็อันนี้ก็คงจะเป็นการกระจายในลักษณะสินทรัพย์นะครับถัดมานะครับคราวนี้มันมองในภาพของโอเคละเรากำลังจะเข้าไปสู่เขาเรียก region หรือขอบเขตของของแต่ละพื้นที่ว่าถ้าเราจะลงกระจายความเสี่ยง หาโอกาสการลงทุนด้วยนะครับเรามองยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากข้างบนตามเข็มนาฬิกาเช่นกันนะครับ ด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นด้านของประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาละนะครับแต่การที่เขาออกโควิดที่ช้าเนี่ยมันก็เลยเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่เรามองว่าในเชิงของ การฟื้นตัวของญี่ปุ่นเนี่ยในช่วงถัดไปเนี่ยและของตลาดเนี่ยน่าจะให้ผลตอบแทนเชิงบวกนะครับเราก็เลยมองว่าเป็นค่อนข้างจะเป็น ค่อนข้างเชิงบวก slightly positive นะครับ ในขณะที่เป็นทางด้านของอินเดียนะครับอินเดียนี่ถือว่าเป็นตลาดเกิดใหม่ โดยปกติของตลาดเกิดใหม่เนี่ยมักจะมีการเติบโตที่ค่อนข้างสูงละแล้วถ้าเราเห็นตัวเลขของอินเดียไม่ว่าเรื่องของโควิดที่ผ่านมานะครับมีการควบคุมที่ได้โอกาสเติบโตน่าจะมีนะครับก็เป็นมุมมองที่เชิง ค่อนข้างจะบวกนะครับ ถัดมาก็ทางเป็นยุโรปนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตกระโดดข้ามมาฝั่งตรงข้ามด้วยเหมือนกันนะครับทางยุโรปกับอเมริกาเราจะสังเกตเห็นว่าเป็นมุมมองเชิง neutral ก็คือปกติธรรมดานะครับเหตุผลเพราะว่า ตลาดได้รับรู้ของการฟื้นตัวไปเรียบร้อยละเพราะพวกนี้สองตลาดนี้ก็จะเห็นทิศทางของการฟื้นตัวที่พ้นผ่านพ้นจากโควิดออกไปเนี่ย ได้เร็วกว่าที่อื่นนะครับ อ่ะขออนุญาตมาที่จีน หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหลงทุนในจีนเนี่ย มันน่ากังวลมากเลย นะครับแต่ใช่ครับช่วงนี้อาจจะน่ากังวลเพราะว่าจะมีเรื่องของ common prosperity หรือที่ภาษาไทยเรียกว่ารุ่งเรืองร่วมกันนะครับที่ท่านประธานาธิบดีได้ได้ประกาศขึ้นมาบวกกับการเติบโตที่ค่อนข้างอาจจะช้าลงแล้วก็มีความกังวลเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเข้ามาด้วยแต่ถ้าเรามองมุมมองของเรื่องของมูลค่าของผลตอบแทนเนี่ยตลาดจีนถือว่าเป็นตลาดที่มีมูลค่าที่ค่อนข้างจะถูกนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็มีมุมมองเชิงบวกแต่จังหวะในการเข้าอาจจะต้องระมัดระวังในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับประเทศเราเองประเทศไทยนะครับ เนื่องจาก ธีมของการเปิดประเทศเรื่องการฟื้นตัวเนี่ยเราอาจจะช้ากว่าคนอื่นเขาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเชิงบวกสำหรับประเทศไทยนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นภาพรวมๆกว้างๆว่า โอเคและ หุ้นดูเหมือนจะต้องระมัดระวัง การลงทุนในหุ้นยังเป็นไปได้การกระจายการลงทุนมุมมองเชิงบวกเชิงระมัดระวังจะเป็นอย่างนี้ภาพเป็นแบบนี้นะครับเราลองมามองในภาพของ เอ่อเขาเรียกว่า portfolio idea หรือลักษณะของพอร์ตที่เราจะให้กับผู้ลงทุนนะครับสมมุติว่าเป็นผู้ลงทุนที่ อาจจะรับความเสี่ยงได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเราทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตหรือเป็นไอเดียนะครับที่พยายามจะหา การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนอยู่ประมาณที่ที่ที่สูงในระดับหนึ่งนะครับสูงในระดับที่ที่รับได้โดยความผันผวนที่ไม่สูงเกินไปนะจะสังเกตเห็นว่าผลตอบแทนที่ได้เนี่ยอยู่ประมาณสัก สามจุดหก หรือช่วงประมาณนี้นะคาดหวังอยู่ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่อันนึงที่ที่เป็นข้อสังเกตในช่วงนี้นะครับก็คือเรื่องของ volatility ที่เขียนก็คือความผันผวนนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการเปลี่ยนผ่านช่วงนโยบายอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกมันจะมีความผันผวนของตลาดเข้ามาค่อนข้างสูง ตัวหนึ่งที่ทำให้ความผันผวนตัวนี้ค่อนข้างสูงคือด้านของตราสารหนี้ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนด้านนโยบายนะครับ คราวนี้ลองดูการกระจายกันนะครับพอร์ตเนี้ยจะได้ผลตอบแทนประมาณสัก สามจุดหก นะครับอันนี้ก็บวกลบนะครับคาดหวัง ถ้าเรามองเนี่ยก็จะมีการถือครองในแง่ของ Fixed Income เนี่ยอยู่ประมาณสัก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นของเอ่อ Equity หรือหุ้นทุนเนี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น REIT สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น Gold สี่เปอร์เซ็นต์ ทองคำ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำมันอยู่ประมาณสักเกือบๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเรามองในซูมเข้ามาในส่วนที่เป็นหุ้นหรือ Equity เนี่ยการกระจายเนี่ยเพื่อจะให้ได้ผลตอบแทนในส่วนของ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเราก็มีมุมมองแนะนำนะครับคล้ายๆเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าถ้าตลาดเป็นตลาดที่ประเทศพัฒนาแล้วอย่างทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยครับด้านดูจากด้านขวามือของที่เป็นสีเทาๆดำๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าทางอเมริกากับยุโรปเนี่ยอยู่สัดส่วนอยู่ประมาณสัก สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ด้านซ้ายนะครับจะเป็นตลาดที่เราคิดว่ามุมมองเชิงค่อนข้างจะบวกเนี่ยจะมีญี่ปุ่นไทยอินเดียเนี่ยประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตว่าสัดส่วนมันอาจจะสูงกว่านะครับในขณะที่จีนเองเมื่อกี้ถึงแม้มีเชิง valuation ที่เราบอกนะครับที่ค่อนข้างจะสูงเราก็ให้น้ำหนักอยู่ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่ว่าเราคาดว่าในช่วงเวลาในปีที่ปีหน้านะครับถ้านักลงทุนคาดหวังผลตอบแทนอยู่ประมาณสัก สามจุดหก ความผันผวนอยู่ในระดับ สี่จุดแปด ซึ่งไม่ได้สูงมากนะครับ ก็น่าจะเป็น จุดที่น่าจะได้ผลตอบแทนตามคาดหวังได้นะครับแต่ถ้านักลงทุนคาดหวังในสิ่งที่สูงกว่าเราพยายามจะเอา เอาโมเดลนะครับ Fit M ก็คือประมาณความเสี่ยงกลางๆนะครับ Fit L คือความเสี่ยงที่ค่อนข้างเยอะ เราสังเกตจากอะไรนะครับเราสังเกตจากข้างล่างนะครับคำว่า volatility นะครับ volatility เมื่อกี้เนี่ยจากสี่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปปลายอันนี้กระโดดเข้ามาเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างผันผวนมากขึ้น แล้วก็วิ่งเข้าไปถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อแลกกับผลตอบแทนที่ขยับที่เป็นประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นสัดส่วนเนี่ยที่มันจะเพิ่มขึ้นนะครับและอาจจะต้องไปดูในเชิงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าการเพิ่มของสัดส่วนที่เป็นหุ้นทุนนะครับจาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มเป็นถึงระดับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนที่รับความผันผวนได้นะครับ อันนี้ก็คงเป็นภาพสรุปโดยรวมนะครับที่ผมอยากจะมาเล่าให้ ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับว่าถ้าเราจะลงทุนใน ปีหน้าเราจะทำอย่างไรได้บ้างข้อแรกนะครับผมที่ผมอยากจะย้ำก็คือว่ามันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน นโยบายต่างๆนะครับการลงทุนจำเป็นจะต้องมีการกระจายหลากหลายสินทรัพย์อยู่ดีนะครับ การกระจายแล้วก็มี portfolio idea อย่างที่ได้ได้ได้ให้ทุกท่านได้รับชมแล้วนะครับ ผมก็หวังว่านะครับว่าน่าจะเป็นไอเดียเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้เอาไป ลองประยุกต์ใช้นะครับแล้วถ้ามีคำถามอะไรทางบลจ.ของผมนะครับแล้วก็บลจ.ของทั้งอุตสาหกรรมก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำกับทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ